ดูเดือดแน่นอนกลุ่มรถ SUV ไซส์เล็กราคาไม่เกิน 1 ล้านบาทเนี่ยผมบอกเลยว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยจะเห็นว่าโหสู้กันสนุกมาก เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพบกับผมเวลนะฮะอดีตวิศวกรเคยทำงานที่ญี่ปุ่นแล้วก็ทำเกี่ยวกับรถยนต์มาก่อนนะฮะวันนี้ผมจะมาพูดถึงกลุ่มรถยนต์ที่มันกำลังมาแรงในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะผมรู้ได้ยังไงนะเพราะว่าผมก็เห็นว่าหลายๆค่ายรถยนต์นะฮะทั้งญี่ปุ่นเองแล้วก็ทางยุโรปเนี่ยเขาก็เตรียมที่จะทำตัวรถรุ่นนี้ segment นี้ออกมาแข่งในตลาดนะฮะนั่นก็คือกลุ่ม SUV Crossover หรือกลุ่ม CUV นี่เองนะครับหลายๆคนฟังก็บอกเฮ้ยอะไรพี่เวลผมรู้อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องบอกก็รู้ผมก็รู้ว่ากลุ่มนี้กำลังมาแรงนะฮะผมบอกใช่นะฮะกลุ่มนี้มาแรงแต่วันนี้ผมจะพูดถึงว่ากลุ่มที่มันจะเข้ามาเยอะมากๆนะก็คือกลุ่ม crossover ที่ราคาไม่เกิน 1 ล้านบาทนะฮะช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าพวก SUV crossover เนี่ยขายดีมากนะฮะแต่ว่ามันมีราคาตั้งแต่ 6-7 แสนจนถึงล้านต้นๆนะฮะซึ่งมันก็แตก segment ย่อยนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะอธิบายรายละเอียดลงลึกอีกทีหนึ่งนะครับแต่ทีนี้กลับมาดูนะครับว่าบ้านเราเนี่ยคือบ้านเราก็นิยมใช้รถยนต์กันนะซึ่งรถที่ใช้ในกลุ่มหลักๆ ก็จะมีกระบะนะฮะเพราะเอาไว้ใช้ขนของเอาไว้ทำงานทำกิจการนะครับแล้วก็จะมีพวก PPV นะฮะ Pick Up Passenger Vehicle หรือพวกกระบะดัดแปลง 7 ที่นั่งนะครับก็พวก Fortuner X-Trail พวก m ิ 7 อะไรพวกนี้ก็คือจะเป็นกระบะดัดแปลง 7 ที่นั่งที่บ้านเรานิยมใช้กัน แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่ม SUV crossover นะก็คืออยู่ระหว่าง SUV นะฮะราคาจะถูกกว่า SUV แต่ว่าจะแพงกว่ารถเก๋งหน่อยนะครับห้องโดยสารจะกว้างขึ้นนะครับเพราะใครๆก็มีในฝันนะก็อยากจะมีรถ SUV สักคันหนึ่งนะแต่ว่า SUV อย่างพวก Honda CR-V ราคามันก็แพงนะล้านกว่าเลยนะครับซึ่งก็ซื้อไม่ไหวนะฉะนั้นถ้ามันเอามา crossover เนี่ยคนก็เลยนิยมมากขึ้นนะฮะยังไม่รวมกับกลุ่มพวก subcompact ที่เป็น MPV นะก็พวกรถตู้ย่อส่วนนะครับไอ้พวกนี้ก็ขายดีนะฮะแต่วันนี้ผมจะมาเจาะเรื่อง SUV crossover กันนะครับทีนี้ผมอยากจะให้เห็นว่ามีคนต้องการ crossover เยอะขึ้นจริงๆนะฮะเพราะว่าเป็น SUV crossover เนี่ยมันตอบโจทย์เราจริงๆเนาะด้วยราคาที่มันไม่แรงมากนะครับจากงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะฮะเขาก็สรุปยอดมาที่ผมไปเช็คมานะฮะก็ส่วนมากจะยอดขายมาจากกลุ่ม crossover เป็นหลักนะฮะแบรนด์แรกนะครับก็คือ Toyota ขายดีนะฮะก็เพราะว่ามี Corolla Cross นะเพิ่งเปิดตัวมา ราคาเริ่มต้นก็คือ 959,000 บาทนะครับก็ยังอยู่หลักแสนไปปลายๆเนาะแล้วก็กลุ่มที่2นะแบรนด์ที่ 2 ก็คือ Mazda นะฮะ CX-30 นะฮะเพิ่งเปิดออกมาสวยมาก ราคาเริ่มต้นก็ 989,000 นะฮะ ส่วนแบรนด์ที่ 3 ก็คือ Honda นะ ซึ่ง Honda มันก็จะมี HRV นะเริ่มต้น 949,000 นะฮะ แล้วก็ Honda BRV นะฮะที่ย่อส่วนลงมานะ อันนี้ก็เป็น SUV Crossover เหมือนกันนะ แต่เป็นไซส์เล็กลงมา ก็ราคาจะเหลืออยู่ 765,000 เห็นไหมราคามันก็ย่อลงนะครับ แล้วก็แบรนด์ที่ 4 นี่คือแปลกใจมากนะ คือทำตลาดแบบก้าวกระโดดมากนะ ก็คือ Suzuki นะฮะ เพราะ Suzuki เขาก็เห็นว่าไอ้กลุ่ม SUV Crossover เนี่ยมันกำลังมาแรงนะเขาก็เลยส่งมาแข่งนะ ก็คือเปิดตัว XL7 นะฮะ XL7 นะครับ ราคาเริ่มต้น 779,000 บาทนะฮะ แล้วรูปทรงก็สวยนะฮะ ต้องบอกว่ายอดขายเกินคาดมากๆนะ ไม่น่าเชื่อว่า Suzuki จะติดโผเป็นม้ามืดมาติด 1 ใน 5 ด้วยนะฮะ ซึ่งปกติ Suzuki จะไม่ได้ติด 1 ใน 5 นะ ถ้าใครไปดูในกลุ่มอื่นๆนะ แต่เพราะว่ากลุ่ม SUV Crossover มันมาแรงนี่เองนะ ฉะนั้นหลายๆ ค่ายนะฮะก็เลยน่าจะทำ SUV Crossover แตกมาหลายๆ segment เพื่อให้คนเข้ามาซื้อได้มากขึ้นนะครับ เขาก็เลยวางแผนว่าจะทำ SUV Crossover ที่มีราคาถูกลงนะสัก 6-8 แสนเนี่ยออกมาสู้กันในตลาดนั้นก็คือกลุ่ม B SUV นี่เองนะฮะ ถ้าใครงงว่าไอ้ B segment C segment มันคืออะไรนะ อันนี้ย้อนไปดูคลิปเก่าผมได้ในตัว Corolla Cross นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงค่ายแรกที่ทำ B-SUV หรือตัวรถขนาดเล็กที่เป็น crossover ออกมานะครับ นั่นก็คือค่ายนิสสันนะฮะ ไม่รู้ด้วยความขยันหรือเพราะไฟลนก้นนะนิสสันเองก็ขยันออกรุ่นใหม่ออกมานะ ซึ่ง1ใน 12 โมเดลที่เขาบอกว่าเป็นแผนในการพลิกฟื้นเขาจากวิกฤตล้มละลายเนี่ย นั่นก็คือมีตัว Magnite นะฮะที่เป็น B-SUV มา Magnite เองเนี่ยต้นแบบมาจากตัว Datsun นะครับ ซึ่ง Datsun เองเนี่ยถ้าใครทันนะ Datsun มันเป็นแบรนด์ก่อนจะมา rebrand เป็นนิสสันนะฮะ ซึ่งบางคนก็บอกว่า เอ้ย Datsun ก็ยังเป็นที่รู้จักของคนหลาย ๆ กลุ่มลูกค้าที่ชอบแบรนด์ Datsun เนาะเขาก็เลยเอาแบรนด์นี้มาทำตลาดกลุ่มเฉพาะอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ ซึ่งตอนนี้เขามาทำตลาดในกลุ่มอินเดียนะครับ และอินเดียเนี่ยเขาก็มีรถตัวหนึ่งที่เป็น B-SUV ตัวเล็ก ๆ นะฮะ เล็กกว่า B-SUV อีกนะฮะ นั่นชื่อ Redigo นะฮะเอามาขายประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ทีนี้ด้วยว่าสภาวะเศรษฐกิจภายในนิสสันนะฮะ เครือข่ายพันธมิตรนิสสันเขาก็เลยบอกว่า เฮ้ย เอามาทำแบรนด์นิสสันก่อน ตอนนี้เงินมีจำกัดนะ ดันแบรนด์นิสสันก่อนนะ ไม่ให้นิสสันตาย ก็เลยเอาตัวนี้มา re ออกแบบใหม่นะครับ เป็นเจ้าตัว Magnite นะก็มาจาก Magnet บวก Ignite นะครับ ซึ่งรูปทรงจะเห็นง่ายๆนะ จะเป็นกระจังหน้าแปดเหลี่ยมนะครับ ซึ่งถ้าเป็นของนิสสันเองเนี่ยมันจะเป็น V motion หรือตัว V shape นะฮะ ซึ่งอันนี้จะไม่เข้านะ แต่ดูออกมาเป็นแปดเหลี่ยมมันก็ดูสวยดูแปลกนะฮะ ซึ่งเครื่องยนต์พวกนี้นะฮะก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ 1000 ซีซีนะครับหรือ 1.0 L นะครับ และเป็นเทอร์โบด้วยนะ เครื่องยนต์ 3 สูบเบนซินนะฮะ ซึ่งก็จะทำให้ราคาถูกลงนะและคาดว่าขายเนี่ยน่าจะไม่เกินประมาณ 800,000 บาทนะฮะ อันนี้น่าจะทำตลาดได้ เจ้าตัวนิสสัน Magnite นะ คาดว่าจะเปิดตัวประมาณช่วงต้นปี 2021 หรือต้นปีหน้านี้เองนะครับ ทีนี้เรามาดูแบรนด์ต่อไปที่จะมาแข่งกันอย่างดุเดือดนะ นั่นก็คือแบรนด์ลูกพี่ใหญ่นะ Toyota ได้ส่งเจ้าตัว Raize เข้ามาแข่งนะครับ ซึ่ง Toyota Raize นะก็คือเป็น B-SUV Crossover นะครับโหหน้าตาสวยมากนะครับ ขายแล้วในญี่ปุ่นนะเมื่อประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาปี 2019 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพอเปิดขายเปิดให้จองเนี่ยกระแสตอบรับแบบดีมากๆนะฮะ เพราะว่าในญี่ปุ่นเองเนี่ยถ้าเป็นรถพวก crossover ไซส์เล็กเนี่ยมันก็ต้องไปแข่งกับพวก K-car เนาะถ้าใครไม่รู้จัก K-car นะก็เดี๋ยวไปดูในคลิปเก่าของผมได้นะว่า K-car คืออะไรนะ คือ K-car ก็เอาพูดสั้นๆ ก็คือเป็นเหมือนรถตู้ๆหน่อยนะแล้วก็มีออปชั่นอำนวยความสะดวกนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไอ้เจ้าตัว Toyota Raize เนี่ยสามารถเอาชนะ Honda N-Box ที่เป็น K-car ได้นะครับโหบอกว่าขายดีแบบทิ้งขาดแบบไม่น่าเชื่อนะ1เดือนแรกนี่ขายไป 32,000 คันแล้วนะ ตัวเครื่องยนต์ของ Toyota Raize เนี่ยก็คืออยู่ที่ 1,000 cc Turbo นะ 3 สูบนะฮะ ก็จะคล้ายๆของเจ้าตัว Nissan Magnite นะครับ อารมณ์แบบคลาสเดียวกันเลยนะครับ ราคาเปิดตัวนะฮะจะอยู่ที่ 1.7 ล้านเยนนะหรือประมาณ 470,000 บาทนะครับนี่คือราคาเริ่มต้นนะฮะ ซึ่งผมก็คิดว่าเนี่ยด้วย SUV Crossover ในบ้านเรามันมาแรงเนาะราคาเนี่ยมันก็น่าจะขายได้นะ6-7 แสนถ้ามาผลิตบ้านเรานะ เพราะว่าของที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยมันก็เป็นพวงมาลัยขับขวาเนาะฉะนั้นการที่จะมาผลิตเมืองไทยได้เนี่ยก็คิดว่าไม่น่ายากนะ เดี๋ยวก็ต้องมารอดูว่าเขาจะมาทำตลาดเมืองไทยไหมนะครับ ส่วนอีกค่ายหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะก็คือค่าย Honda นี่เองนะครับ เพราะว่าพูดถึง crossover นะครับก็จะมี Honda ที่เริ่มมาเป็นเจ้าแรกๆนะก็คือ Honda HRV ออกมานะครับ แล้ว Honda เองก็ได้ทำเจ้าตัว BRV ที่เป็น SUV ไซส์เล็กย่อลงมานะฮะ แต่ถามว่าอ้าวถ้าในเมื่อมี SUV ไซส์เล็กอยู่แล้ว แล้วจะทำเจ้าตัวใหม่ออกมาที่ชื่อ ZR-V ทำไมนะครับ ต้องบอกว่า BRV เองเนี่ยมันก็เป็นเครื่องขนาด 1,500 cc 4 สูบเนาะ ราคาเริ่มต้น 760,000 คนก็ซื้อได้นะ แต่คนมันต้องการฟังก์ชันที่ทันสมัยมากขึ้น เครื่องยนต์เล็กลงนะฮะ Honda เขาก็เลยวางเทรนเอาไว้นะ ก็มีข่าวว่าจะเปิดเจ้าตัว ZR-V ออกมานะมีว่าไปจดลิขสิทธิ์นะ จดชื่อนะฮะที่ออสเตรเลียนะครับ ชื่อ ZR-V เอาไว้ก่อนเป็นทางทรัพย์สินทางปัญญาของ Honda เนาะ ซึ่งคิดว่าน่าจะมาเปิดขายในตลาดออสเตรเลียก่อนแน่นอนนะครับ แล้วก็เจ้าสเปคของ ZR-V เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง 1000 cc 3 สูบเช่นกันนะ โอ้โห เอามา fight กันแบบน่าจะสนุกนะ นัวแน่นอนนะ มีคนบอกว่าเห็น Honda เนี่ยเขาก็ทำรถเก๋งมาเยอะนะ แล้วตอนนี้ยุคที่รถเก๋งมัน down เนี่ย Honda เขาก็มองไว้แล้วนะว่าจะทำเป็น crossover นะ สังเกตง่ายๆนะเขาเริ่มจะทำเป็น RV ออกมา RV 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 นะฮะ คือบางคนบอกว่ามึงทำ A ถึง Z ไปเลยนะฮะ เริ่มจาก A B C ถึง Z ไปเลยนะ ซึ่ง Honda เขาก็ซอย segment อย่างนั้นเลยนะกำลังทำอยู่ ซึ่งสุดท้ายออกมาเป็นเจ้าตัว ZR-V นะ อย่าง BRV เนี่ยก็มาจากแพลตฟอร์ม Brio นะ Honda Brio เอามาทำเป็น SUV นะฮะ ส่วน HRV ก็มาจากแพลตฟอร์ม Jazz นะฮะ เอามาทำเป็น SUV เช่นกันนะฮะ ส่วน ZR-V นี่ยังไม่รู้ว่าเอามาจากไหนนะ แต่ก็มีเห็นภาพหลุดออกมาแล้วนะ ซึ่ง Honda เองเขาก็มีแผนออกมาน่าจะขายประมาณช่วงปี 2022 นั่นนะเพราะว่าขาย BRV กินไปก่อนแล้วกันนะครับก็จะเห็นแหละว่าเนี่ยในอนาคตนะตลาด B-SUV เนี่ยมันกำลังมาแน่นอนนะราคาแบบไม่ถึงล้านเนี่ยคนน่าจะต้องการนะครับก็สรุปนะสำหรับกลุ่ม SUV Crossover นะก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่กำลังเติบโตในอนาคตข้างหน้านะมันจะมาแทนที่รถเก๋งรถยนต์ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะเพราะคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยรถเก๋งมันแคบไปแล้วนะเป็น SUV Crossover มันดูกว้างขวางมากขึ้นนะครับถ้าสำหรับใครที่มีกำลังเขาก็จะเปลี่ยนเป็น SUV Crossover กันนะฮะซึ่งผมมองว่าปัจจัยนะที่ทำให้คนเลือก SUV Crossover นะมันก็น่าจะมีปัจจัยหลักๆอยู่อ่ะข้อแรกนะครับที่ผมเห็นนะก็คือเรื่องของเทคโนโลยีเครื่องยนต์นะที่มันดูตอบโจทย์มากขึ้นนะครับ เพราะว่าจะเห็นว่าเครื่องรุ่นใหม่เนี่ยจะมีขนาดเล็กลงนะครับแล้วก็สามารถรีดแรงม้าได้มากขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะและที่สำคัญมันมีผลกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ภาษีนะฮะเพราะภาษีว่าเราเสียตาม CC เนาะถ้า 601 ถึง 1,800 cc เนี่ยจะเสีย cc ละประมาณบาท50เนาะฉะนั้นจาก 1,500 กับ 1,000 เนี่ยจะต่างกันอยู่ประมาณ700 บาทได้ที่ผมลองคำนวณดูเนาะฉะนั้นก็มีพูดถึงความประหยัดได้นะครับอันที่2นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญของคนที่จะซื้อ SUV นะก็คือเรื่องของราคาที่ขายเนาะถ้าเครื่องยนต์มันเล็กลงเนาะมันก็ทำให้ราคามันถูกลงแน่นอนนะครับแล้วก็พวกค่าซ่อมบำรุงอะไรก็จะถูกลงนะก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะที่ทำให้คนเข้ามาซื้อ SUV ในแบรนด์นั้นๆได้นะเพราะว่า SUV Crossover มันยังเป็นอะไรที่ยังไม่มีแบรนด์ไหนครองนะก็ยังมีอย่าง Suzuki ก็ยังเป็นม้ามืดเข้ามาได้เพราะราคามันไม่แพงเปิดมา 700,000 กว่าบาทนะครับรวมกระทั่ง MG ที่เป็นเจ้าตัว ZS ก็เปิดมา 680,000 600,000 ปลายๆนะก็ทำให้คนเห็นว่าเอ้ยถ้ามันโอเคตอบโจทย์ฟังก์ชันโอเคอยู่ใกล้ศูนย์มีศูนย์รับรองค่า maintenance ไม่แพงเขาก็ซื้อนะครับก็เป็นถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนเข้ามาเล่นมากขึ้นนะเดี๋ยวก็เรามาดูว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีผู้เล่นใหม่ๆนะอย่างมิตซูบิชิก็ยังไม่มาเนาะเดี๋ยวก็ต้องมาดูว่ามิตซูบิชิจะเข้ามาเล่นด้วยหรือเปล่านะครับก็สำหรับใครดูคลิปนี้แล้วเป็นยังไงก็พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะด้านล่างว่าคิดเห็นว่ายังไงนะถ้าผมไม่มีตังค์นะก็ซื้อมือ 2 ไปนะถ้าใครมีตังค์ก็เดี๋ยวรอหรือไม่ก็รอ SUV มือ crossover มือ 2 แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวใหม่ๆทำออกมาน่าจะถูกลงนะทำให้เราครอบครองได้ง่ายขึ้นนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กระดิ่งให้ด้วยนะครับวันนี้ผมมีช่องติดตามใหม่นั่นคือ TikTok Welldone Guarantee ตามนี้นะครับสามารถเข้าติดตามอัปเดตแบบข่าวสั้นๆ 1 นาทีได้นะสำหรับใครชอบอะไรแบบสั้นๆนะแบบต้องการเป็น trailer น้ำจิ้มน้ำจิ้มเนาะก็วันนี้อัปเดตข่าววันนี้นะเดี๋ยวเวลาเรามีข่าวอะไรเด็ดๆผมจะพูดถึงใน EP หน้าแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใน EP หน้าครับ